ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนให้นะครับว่าไอ้เจ้าการเชื่อมต่อบัญชี MapleStory PC เนี่ยคืออะไรนะครับก็หลายคนเนี่ยก็ถามเข้ามาบ่อยมากนะครับผมก็จะขอสรุปคร่าวๆแล้วกันก็คือมันเป็นการเชื่อมต่อกับ Maple เวอร์ชัน PC หรือเวอร์ชันคอมอะครับผมเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับที่อยู่ในเกมเวอร์ชัน PC ซึ่งไม่เกี่ยวกับเกมเวอร์ชันมือถือนะคือเราทำ quest ใน Maple M แต่เราได้ของรางวัลใน Maple เวอร์ชัน PC โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อนะครับผมจะสอนให้ทีเนี้ยประเด็นคือผมยืม ID เพื่อนมามันไม่ใช่ ID ผมนั้นผมจะแค่บอกวิธีแต่ผมจะไม่เชื่อมนะครับ วิธีการคือเราต้องมาหา Maple Admin ที่อยู่ภายในเมืองนะครับตัวละครต้องเลเวล150นะครับ ทีนี้นะพอมาหา Maple Admin แล้วให้กดคุยนะครับทีนี้พอคุยแล้วจะมีคำสั่งที่ชื่อว่าสนทนากับ Maple Admin นะครับ มันจะมีรหัสเชื่อม Maple M ลองกดเข้ามานะครับจะมีรหัสตรงนี้ก็คือเนี่ยรหัสตรงนี้ครับผมตามนี้เลยนะครับเราก็จดรหัสเนี่ยเอาไปใส่ในเกม MapleStory M นะครับ เอารหัสมาใส่ตรงนี้นะครับกดติ๊กถูกใช่ไหมแล้วก็เอารหัสมาใส่ตรงที่ผมชี้เนี่ยเห็นปะ นะครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บกดล็อกอินก็เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมกันทีเนี้ยหลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วมันจะมี quest นะครับ ตรงภารกิจ เนี่ยเห็นปะมันจะมี Daily PC พอเราทำภารกิจพวกนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็จะได้รับของที่อยู่ใน Maple เวอร์ชัน PC นะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับMaple M นะครับหมายถึงของที่ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ